โอเคครับผมวันนี้มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire จะมาแนะนำนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เพชรนะครับ อันดับแรกให้ทุกคนกดคัดลอก ยู ไอ ดี ไว้เลย หลังจากนั้นให้เข้ามาในเว็บ in game แล้วก็กดล็อกอินด้วย Facebook ครับผม หลังจากนั้นเลือกไปที่เติมเงินครับผมแล้วก็เลือกไปที่ True Wallet นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็โอนเงินไปยังเบอร์หมายเลขนี้เลย แล้วเราก็จะได้หมายเลขอ้างอิงมาให้นำหมายเลขอ้างอิงมากรอกในช่องนี้นะครับผม เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะผมให้รอประมาณ สองถึงห้า นาทีแล้วก็กดยืนยันนะครับ กลับมานั่นแรกให้ผมให้เลือกสุ่มของรางวัลแล้วก็กดไปที่สุ่มของ rare นะครับผม สุ่มหนึ่งครั้งก็จะเสียทั้งหมด สิบ เครดิตนะครับผมเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า กลัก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  มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรเอ่ย โอ้ครั้งแรกเราก็ได้ทั้งหมด สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรนะครับทุกคน เพื่อเป็นการไม่โลภมากเราจะสุ่มเพียงแค่ครั้งเดียวพอนะครับผม หลังจากนั้นเลื่อนมาด้านล่างครับผมจะมี PIN นะผมก็คือรหัสบัตร Garena นั่นเอง หลังจากนั้นให้เข้ามาที่เว็บเติมเกมนะครับผม แล้วเราก็กรอก ยู ไอ ดี ของเราเข้าไปเลยครับผม เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะผมให้เลือกไปที่บัตร Garena เชียร์แล้วแล้วก็กรอกรหัสบัตร Garena ที่เราสุ่มได้นะครับผม ตอนนี้เพชรก็เข้าไปในที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากสุ่มก็จะทิ้งลิงก์เว็บไปให้ด้านล่างนะครับ
สี่สามสามศูนย์
ขอให้ฝันร้าย
ฮะ
หืม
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 อะไร
ใช่อ่ะ
คิมิกิเดสกาเอาแล้วเงียบนะ
แป๊บนึงกินอยู่กินอยู่กินอยู่
โอ้ยอย่าเพิ่งกินวางขนมกล่องขนมกล่องซันขนมก้อน
มัน มันค่ะ
ในใน
มันมันมันคาปากมันคาปาก
อ๋อคาปาก
อืม
เฮ้ยผู้นายผู้นายอย่าเพิ่งเตะเรานะ เราเรามีกิจกรรมให้เล่นเว้ย
มาจากไหนคะเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอ่าที่ข้างหลังมันจะเป็นป่ารกๆนิดนึงมันจำทางไม่ค่อยได้
อ๋อ
เฮ้ยตัวจริง
ป่าละเมาะปะ
เงียบก่อนเงียบ
พี่ตัว พี่เนฟ
ที่มันที่มันอยู่ที่มันอยู่ระหว่างระหว่างระหว่าง
ก่อน เงียบก่อน
ขาผู้หญิงใช่ปะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ลองร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ก็มันก็มันมีป่าเยอะๆไงก็ป่าละเมาะไง
โอ้ยท้อฮัลโหลฮัลโหลอยากฟังเราร้องเพลงป่ะอยากฟังเราร้องเพลงป่ะ
ร้องเพลงให้ฟัง
ไม่อยากฟังร้องไห้มากกว่า
อยากฟังครับอยากฟัง
ไอ้คำไม่ไหม้เตะออกไปดิเตะหัวห้อง
อะไรเตะหัวห้องเหรอเตะหัวห้องเหรอ
เตะ เตะหัวห้องออกหน่อยดิโอเคมีกิจกรรมให้เล่นโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคครับโอเคครับ
เออไหนไหนอยากฟังเพลงกันอยู่ใช่ไหมใครอยากฟังเพลงบ้าง
อยากครับอยากครับ
โอเค
อยากอยากฟังอยากฟัง
กิจกิจกรรมมีอยู่ว่า
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยังยังยัง
ใจเย็นใจเย็น
เอาอย่างเหรอโอเคโอเค
กิจกรรมมีอยู่ว่าให้ให้พูดตามที่เราบอกห้าครั้งติดกันห้ามผิด
อ่า
อ่าคนแรกเดี๋ยวจะให้โอกาสสามคนเนี่ยถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งได้เลยก็จะร้องให้ฟังเลยโอเคไหม
อ่า ไหม
โอเคครับ
ให้โอกาสสามครั้งนะอ่าคนแรกนะเอาคนแรกเอาเป็นเก้าหกศูนย์ศูนย์
มา
อืม
อยู่ไหม
อยู่ครับ
โอเคอ่ะนายพูดคำว่าอาเฮียหลีอาหลีเฮียห้าครั้งห้ามผิด
อาเฮียหลีอาลีเฮียพูดเลยไหม
ห้าครั้งติดต่อกันเร็วๆห้ามผิดถ้าเกิดถูกพวกเราจะร้องเพลงให้ฟังเลยโอเคไหมโอเคไหม
พูดเอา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 ใหม่นะอะไรนะคำพูดพูดพูดใหม่
ฮะอาเฮียหลีอาหลีเฮีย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 
เฮ้ย อาเรีย
อย่าเพิ่งเลียดิ
ชอบไหมอ่ะชอบไหมอ่ะ อ่าชอบไหมอ่ะ
เอาเอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้เองหมดสิทธิ์แล้ว
โอ้โห
<laughs> ไอ้นี่เลี้ยงแต่ก้าวแรกเลยอ่ะ คนต่อไปเป็นอ่าอ่านว่าอะไรวะรีรีเซิร์ฟเหรออ่านว่าอะไรวะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไม
อ่าโอเครีเซิร์ฟ
ทุกคนทำไมพี่ต้องเป็นคนสุดท้ายด้วย
อ่ะรีเซิร์ฟอ่ะเฮียหลีอาลีเฮียเฮียหลีอาลีเฮียเฮียหลีอาลีเฮียห้าครั้ง อ่ะหนึ่ง
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอา
<laughs>
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอา
ขอตัวเลียอย่าง
ไอ้
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
<laughs> ไม่ผ่านอ่ะ
ติดครับติดครับ
คนสุดท้าย
ติดครับ
อยู่กับนายหญิงแล้วนะฟังไม่ได้ฟังอยู่กับนายหญิงแล้วนะอ่ะห้าครั้งนายหญิงจัดไป
พร้อมเลียแล้วค่ะ อะไรนะ
อาเฮียหลีอาลีเฮีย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 ห้าครั้งเริ่ม
เอาไหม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 
อาเฮียหลีอาลีเฮียอาเฮียหลีอาลีเฮียอาเฮียหลีอาลีเฮีย
อาเลีย อาลี
อาเฮียหลีพี่อาเฮียหลี
อาเลีย อาเลีย
เลียอะไรกันหนักหนาวะ
อา
แม่
ไอ้เฮียแฉะหมดแล้วนี่
อาจจะเลียอย่างเดียวเลย
โอ้ จะได้ฟังไหมเนี่ย
ฟังแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะ
อ่ะงั้นเอาอันใหม่ให้ต้องได้แล้วเนี่ยอ่ะ
โดนแม่ด่า
เอาอันนี้ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เอ้ยได้ว่ะอันนี้เอาสามครั้งพอติดกัน
เฮ้ยเอาอ่ะได้แล้ว
อ่ะเอาให้ฮีโร่เลยเรา
อะไรแม่
นายหญิงคนแรกเลยอ่ะสามครั้งติดกันสามครั้งติดกัน
อะไรนะ อะไรบกบุกบกบุกนะเมื่อกี้
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปูนบึกปูนไปโบกตึก ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกไงเออทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกทหารถือปืน
ใช่ เฮ้ยติดการติดขัดติดขัดนะนี่ติดขัดนะเมื่อกี้นะ
ไม่ขัดไม่ขัดมันแค่แบบว่าจราจรติดขัดนิดนึง
ขาดเออไม่ขาดก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้ให้ก็ได้อ่ะ
รถมันเยอะ
เอออ่ะถือว่าแบบนายหญิงนี่แบบเป็นฮีโร่ของทีมแล้วกันไอ้ผู้ชายไม่มีหาเลยเลย
โปอะ คือคือลิ้นรัวทุกคนลิ้นรัว
โอ้ อ่ะอ่ะโอเคมามาเดี๋ยวลองให้ฟัง <coughs> กว่าจะผ่านเนาะเลียจนแฉะเลย
อ่าแม่งจังไรที่ผายเลยแม่
มามา ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณ เท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียวขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแแค่คุณคนเดียว
มามาลองที่ห้องให้ได้ไหมอะ
ฮ่า
ให้ห้าสิบ
ร้องที่ห้องคงไม่ต้องใช้กีตาร์ละ
ต้องใช้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอาแล้วร้องต้องร้องยังไงล่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรกีตาร์ก็เข้าได้ <laughs> กีตาร์เข้าได้ด้วย
เออ
เกินไม่ไหวเลยกว่าจะได้ฟังเพลงหนึ่งแฉะไปแฉะไปเป็นทีม
แต่ไม่นึงแก
อาอาอะไรมากเลยอาเลียอย่างเดียวอา
ไม่ไม่เนี่ยมันแบบเหงื่อออกไงแบบพูดผิดเยอะเหงื่อออก
อ๋อ
แฉะที่นอนหมดเลย
โอเคโอเค โอเคโอเค
บิน โอเคโอเคงั้นเราไปก่อนนะโอเคไหม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บุยบุย
ศูนย์สามแปดห้าสามศูนย์ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล <laughs> ได้ยินแล้วค่ะ
อ๋อได้ยินแล้วใช่ไหม
ใช่ได้ยินตั้งแต่ครั้งแรกละ
ฮะไม่
ได้ยินตั้งแต่ครั้งแรกละ
เราเนี่ยไม่ได้ยิน
อ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินนี่เหรอ
<laughs> ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแต่ครั้งแรก
อ๋อเหมือนกัน
ดึกๆทำอะไรเนี่ยดึก
คือทำทำงานทำการบ้าน
อ๋อทำงานเหรออ๋อทำการบ้าน
บ้าน
นี่อยู่มอะไรอ่ะ
อยู่มหาลัยแล้ว
อ๋อมหาลัยแล้วเหรอ
ใช่
โอ้นานๆทีเจอคนอายุเยอะเอ้ยไม่ใช่นานๆนานๆทีเจอคนโต
อยู่มหาลัย เหรอ
<laughs> อายุเยอะว่าซาน
แอบบอกว่าแก่
อะไรนะ
แอบบอกว่าแก่
ไม่ไม่แก่ไม่แก่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดเอง
เฮ้ยเท่ากันเลย
เหรอ
เอาไปหนึ่งดอก
<laughs> ยี่สิบเอ็ดเหรอ
ใช่เราอายุเราเกิดสี่สามไง
อ๋อแต่นี่เกิดสี่สองนะ
แล้วเออดึกๆมีกิจกรรมให้เล่นโอเคไหมเล่นไหมเล่นไหมเหงาเหงาไง
อะไร
เออแบบจะฟังผมร้องเพลงป่ะ
อ๋ออยากฟัง
เฮ้ยจะให้เล่นไอ้นี่
เป็นไร
ให้พูดหมูหมึกกุ้ง
อือฮึ
หมูหมึกกุ้งสามครั้งติดกันถ้าเกิดติดกันได้จะร้องเพลงให้ฟัง
อืม แล้ว อ๋อ
อ่ะ
โอเคนะ
หนึ่งสอง
ไม่ไม่ใช่ว่าพูดได้แล้วท่อนเดียวนะ
สาม อะไรนะ
ไม่ใช่ว่าพูดได้แล้วร้องท่อนเดียวนะ
เอ้ยเดี๋ยวเราร้องให้ฟังเลย
ทั้งเพลง
ใช่อ่ะไม่ให้ซ้อมด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม
แล้ว <laughs> ตั้งสมาธิแล้ว
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งสามครั้งนะ
อ่ะฮะ
โอเคอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่ให้ซ้อมเลยเหรอ
ไม่ให้ซ้อมเอาเลยอ่ะซ้อมก่อนก็ได้อ่ะ
ก็พูดไม่ได้
ก็หมูแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็กุ้ง
เอา เอามาเอา
อ่ะร้องได้เอ้ยไม่ใช่ร้องสิพูดได้
หนึ่งสองสามหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งเอ๊ะอะไร
เย้ <laughs> เออเอาเรื่องนะรอบเดียวได้เลยไม่พลาดเลยเหรอ
มันง่ายมากแล้วที่จริง
อ๋อมันง่ายเกินไปเหรองั้นไม่เอานะโอเคไหม
เอ้าก็จะบอกแล้ว
เอา โอเคโอเคมาเดี๋ยวร้องให้ฟังร้องให้ฟังโอเคไหม
อ่าฮะ อุ้ยเพราะมากเอ้ายังเหรอ
ยังยังยัง ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่ คุณ เท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรั แค่คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว
ว้าว
ว้าว เก่งเกินพูดรอบเดียวผ่านเลย
โอ้ มันง่าย
โอ้ยร้องง่ายนะไม่ก็อยากอยากให้ฟังเฉยๆแหละก็เลยเอาง่ายๆอืมที่จริงมันก็หมูหมักกุ้งเอ้ยหมูหมึกกุ้ง
อืม อ๋อ หมูหมึกหมูหมึก
โอเคโอเคโอเคงั้นเราไปก่อนนะ
เอ้ย
เอ้ย
อันนี้พอมาดูแล้วเหรอ
เอ้ยอะไร
พอมาดูแล้วเหมือนดูอ่ะ
เคยดูอะไร
เคยดู
แล้วก็เราก็ปิดประตูสนิทอยู่นะไม่เคยดูอะไร
เอ้า
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรออ๋อขอโทษ
โอ้ยเจอคนดังเหรอเนี่ย
เราคนดังนะ
คนดัง
เราไม่ใช่คนดังเราเป็นคนแบกเตา
หึ
แบกเตาให้เข้าเจ้าดังไหม
อ๋อ โอเคเข้าใจก็ได้
<laughs> ท่อกับบุกแต่ของโอเค
อืม
ฮะ
อ่าอะไรเราโอเคค่ะบ๊ายบาย
โอเคงั้นเราไปก่อนนะ บุยบุย